สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะ สัปดาห์นี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับปาวมารินนะฮะ ต้องบอกผู้ชมเลยครับว่าสัปดาห์นี้เนี่ยมีเป็นตัว DAC Amp นะครับที่จะมาแนะนำกัน ซึ่งต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ iBasso นั่นเองนะครับ ซึ่งแบรนด์ของ iBasso เนี่ยเราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่อยู่คู่กับร้านมั่นคงแกดเจิตมายาวนานมากนะฮะ และก่อนหน้านี้นะครับเขาได้ออกเป็นตัว DAC Amp นะที่หลาย ๆ ท่านเนี่ยน่าจะเคยได้ลองฟังได้เคยซื้อไปใช้งานกันนะครับนั่นก็คือ DC 0103 นะครับ ต้องบอกว่ารอบนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับ DC 05 นั่นเองนะฮะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เทียบกับในรุ่นเก่าแล้วเนี่ยจะมีอะไรที่มันแตกต่างกันบ้าง หรือว่าในเรื่องของฟีเจอร์การใช้งานอะไรต่างๆเนี่ยมีอะไรที่มันน่าสนใจเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับขออนุญาตแจ้งราคาก่อนดีกว่านะครับในรุ่นเดิมเนี่ยหลายๆคนน่าจะจำได้นะครับราคามันอยู่ที่ 1,990 บาทนะครับแต่ว่าในรุ่น DC 05 นี้นะครับเขาปรับราคาขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับจะอยู่ที่ 2,590 บาทนะครับแต่ว่าบอกคุณผู้ชมเลยว่าเป็นราคาที่คุ้มมากนะครับไม่ได้แพงจนเกินไป แต่ว่ามีสเปคที่น่าสนใจนี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับให้ดูกล้องมุมบนก่อนเลยดีกว่า ในรอบนี้นะครับทาง iBasso เนี่ยเขาก็มาพร้อมกับตัวสีสันที่แปลกตามากขึ้นนะฮะ ชืบ ก็จะเป็นสีดำและสีเขียวนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า ปกติแล้วเนี่ยทาง iBasso นะครับที่เคยออกมาก่อนอันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีดำกับ silver ใช่ไหมแต่รอบนี้เขาเปลี่ยนเป็นสีเขียวแทนนะครับ ซึ่งมันสวยงามมากๆ นี่คือตัวจริงของเขานะครับ ของตัว DC05 เดี๋ยวผมมาเทียบให้ดูนะครับ อันนี้เป็นตัวรุ่นเก่านะครับตัว DC03 นะ เดี๋ยวเรามาว่ากันว่ามันต่างกันตรงไหนบ้างนะฮะ สิ่งแรกนะครับที่ แตกต่างเลยก็คือ ตัวสเปคของเขานั่นเองนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้ากล่องนี้นะฮะคือแบบรองรับ MQA แล้วนะครับ นี่ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกของ DAC Amp พกพาของ iBasso เลยนะฮะ เพราะในรุ่นก่อนๆที่เคยออกมาเนี่ยไม่ได้รองรับการถอดรหัสไฟล์ MQA แต่อย่างใดนะครับ ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งนี้ทำเอาผมเซอร์ไพรส์เหมือนกัน เพราะว่าตอนที่เขาประกาศออกมานะครับว่าเขามีรุ่นใหม่คือตัว DC05 เนี่ยตอนนั้นเขาไม่ได้คุยโม้เรื่องของ MQA เลยนะ ผมก็คิดว่ามันไม่ได้รองรับนะครับ แต่พอตัวแพ็กเกจมาถึงเนี่ยนะฮะโอ้โห เด่นหลาขนาดนี้นะครับเป็น MQA นะฮะ ลองใช้งานดูแล้วโอ้โห ประทับใจมากนะครับ สามารถเล่น MQA ได้แล้วนะครับในที่สุดนะฮะ แฟนๆที่ใช้งาน Tidal Master นะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถตอบโจทย์คุณได้แล้วนะครับ ทีนี้นะฮะเดี๋ยวมาพูดถึงตัวสเปคกันก่อนดีกว่านะฮะในรุ่น ที่เป็น DC03 เนี่ยนะครับก่อนหน้านี้เขาใช้เป็นชิปของ Cirrus Logic นะครับแต่ว่ารอบนี้นะครับเขาเปลี่ยนไปใช้ชิปของทาง ESS นะครับซึ่งตัวชิปที่เขาใช้นะครับก็จะเป็นตัว ES 9219C นะครับเป็น Dual DAC นะครับแต่ว่าในตัวชิปรุ่นนี้เนี่ยเขาจะมาเป็น Quad DAC นะครับก็ถือว่าเป็นชิปที่คุณภาพสูงขึ้นนะครับแล้วก็แน่นอนว่าสามารถที่จะถอด MQA ได้นะฮะ ในส่วนของตัว Output นะครับผมก็จะเป็นช่อง 3.5 เหมือนเดิมนะฮะส่วนเรื่องของค่า กำลังไฟของเขานะครับก็จะอยู่ที่ 2 โวลต์ RMS นะครับใน 300 โหลดนะครับแต่ว่าถ้า 32 โอห์มเนี่ยนะครับมันก็จะอยู่ที่ 1.73 โวลต์ RMS นะครับผมก็แน่นอนว่าสามารถเล่นกับตัวหูฟังที่เป็น in ear นะครับ earbud นะครับ full size ขนาดกลางๆได้นะครับไม่ถึงกับตัวที่เป็นพวก 300 โอห์มเนี่ยจริงๆในสเปคเขามันก็สามารถเล่นได้แหละเสียงออกแหละนะครับแต่ว่าในเรื่องของคุณภาพประสิทธิภาพที่ออกมาเนี่ยนะครับบางทีฟังแล้วเนี่ยมันก็ไม่ถึงกับดีอะไรมากนักนะครับด้วยความที่ หูฟังที่แบบระดับ 300 โอห์มแบบนี้เนี่ยควรจะใช้งานกับตัว Headphone Amp ที่เป็นตัวแบบตั้งโต๊ะมากกว่านะครับจะได้ประสิทธิภาพสูงกว่า ต่อมานะครับผมการเล่นไฟล์เพลง PCM นะครับก็รองรับอยู่เหมือนเดิมนะครับสูงสุดที่ 32 บิต 384 กิโลเฮิรตซ์นะครับรวมถึงไฟล์ DSD นะครับที่เป็น Native 256 อยู่เช่นเดิมนะครับน้ำหนักก็ 9 กรัมเท่านั้นนะครับเรียกได้ว่าเบามากๆนะครับนี่ Hi-Res DAC Cable เลยนะครับผม ก็บอกตัวชิปนะครับ ES9219C นะครับผม ด้านข้างนี้ก็เป็น Serial Number นะครับ เท่มากนะถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ยนะครับในส่วนของตัว รุ่นเก่ากับรุ่นใหม่นะครับสีดำเหมือนกันนะแต่ว่าตัว รุ่น DC03 เนี่ยมันจะเป็นเนื้อแบบเงาๆหน่อยนะครับแต่ว่าในรุ่นที่เป็น DC05 เนี่ยมันจะเป็นเนื้อแมตต์กว่านะครับมันจะดูเป็นผิวด้านกว่านะฮะ อ่ะทีนี้นะครับมาเทียบขนาดกันดีกว่านี่ ขนาดของทั้ง2รุ่นนะครับ เรียกได้ว่ามีความยาวที่เท่ากันเป๊ะนะฮะเท่าเดิมเลยนะครับไม่ได้แบบ ยาวขึ้นนะฮะก็ใครที่กังวลว่ามันจะยาวเทอะทะหรือเปล่านะครับก็เรียกได้ว่าไม่เท่าไหร่นะครับผมมองว่ามันค่อนข้างเบามากๆนะครับ ส่วนตัว ช่องหูฟังก็เช่นเดิมนะครับนี่เป็นช่อง 3.5 เหมือนเดิมนะครับมีไฟ LED นะครับแสดงสถานะเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบล็อกเดียวกันเลยนะครับกับในรุ่น DC03 นะฮะหัวเชื่อมต่อก็เป็น USB Type C เหมือนกันนะฮะส่วนตัวสายเนี่ยอันนี้จะมีความแตกต่างนะครับตัวสายเนี่ยตัวนำของเขานะครับก็จะเป็นทองแดงเคลือบเงินทั้งคู่แต่ที่แตกต่างก็คือว่านี่เลยเดี๋ยวซูมให้ดู สังเกตตรงขนาดหน้าตัดของตัวสายเนี่ยนะครับตัว DC03 เนี่ยนะฮะเขาจะมีขนาดที่ดูแบบหนากว่านะฮะ หนากว่าเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าตัว DC05 เนี่ยนะครับเขามีหุ้มชิลมาให้ชิลใสนะครับซึ่งในตัวนี้เนี่ยจะไม่มีนะเห็นไหม มันจะเป็นแบบตัวสายมาจนถึงตัวขั้ว ที่เป็น USB-C เลยนะฮะอันนี้เราสามารถที่จะแบบบิดคลายสายแบบนี้ออกมาได้นะครับซึ่งบางทีเราใช้ไปนานๆเนี่ยนะครับมันอาจจะมีการคลายตัวออกมาบ้างนะครับแต่ถ้าเป็นตัว DC05 เนี่ยเขาก็แก้ปัญหานี้มาให้นะครับเขาหุ้มตัวท่อหดนะฮะเนี่ยเห็นไหมตัวชิลเขาเนี่ยมาให้อีกชั้นหนึ่งนะครับทำให้ เวลาที่ใช้เป็นนานๆเนี่ยนะครับตัวสายเนี่ยมันจะไม่คลายตัวออกมาทำให้มันดูสวยงามน่าใช้งานอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะฮะ นี่ แล้วสีเขียวเนี่ยต้องบอกว่าสวยมากนะครับผมเป็นสีเขียวที่ดูพรีเมียมขึ้นเลยนะครับตัดกับสีทองได้แบบลงตัวมากๆนะฮะรอบนี้เนี่ยทาง iBasso เลือกสีมาได้สวยโดนใจสุดๆนะครับ มาเดี๋ยวผมจะทดลองนะครับในการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนแล้วก็เล่นไฟ MQA ให้ดูแล้วกันนะฮะว่า มันขึ้นเป็นไฟสีม่วงหรือเปล่านะฮะซึ่ง คุณผู้ชมเห็นว่าผมจะใช้ iPhone นะแต่ผมมีตัวช่วยนะครับนั่นก็คือนี่เลยนี่ตัวอะแดปเตอร์ของทาง All Direct นะครับที่แปลงจาก USB-C นะครับมาเป็นตัว Lightning นะครับเพื่อใช้กับ iPhone ได้นะครับตัวนี้เนี่ยราคาเพียง 890 บาทนะครับถ้าใครที่อยากจะเอาตัว DC05 เนี่ยนะครับมาใช้กับ iPhone นะก็ซื้อตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้เพิ่มเข้าไปนะครับผมมาเดี๋ยวเชื่อมต่อให้ดูนะครับ ชึบ เข้า Tidal ก่อนนะฮะ เนี่ยนะฮะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมใช้ สมาร์ทโฟนที่เป็น Android เนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อได้เลยนะที่เป็น USB-C นะครับหรือว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับที่รองรับพอร์ต USB-C เนี่ยก็สามารถที่จะเสียบใช้งานได้ทันทีนะฮะแต่นี้ผมใช้กับ iPhone นะครับผมก็จะเสียบเข้าไป ปั๊บแบบนี้ นี่ผมเอาหูฟังมาก่อนนะครับ ส่วนตัวหูฟังนะครับที่เอามาทดสอบนะครับที่ผมหยิบมาวันนี้ก็คือตัว Yamaha E700A นั่นเองนะครับที่หยิบตัวนี้มาเนี่ยเพราะว่า มันเป็นหูฟังที่ ผมทดลองแล้วว่าเวลาที่เราเอาพวก DAC Amp หรือว่าเอาตัวสายอัปเกรดอะไรอย่างเงี้ยนะครับมาเสียบใช้งานเนี่ยมันสามารถที่จะจับรายละเอียดของเสียงที่มันมีความแตกต่างกันได้ง่ายนะครับตัว Yamaha ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเอาไว้เป็น reference ได้เลยนะฮะ ชึบ นี่นะครับผมตัวนี้ที่เราเคย รีวิวกันไปนะฮะ เดี๋ยวกดเล่นให้คุณผู้ชมดูก่อนดีกว่านะครับถ้าเกิดว่าเล่นเป็นไฟล์เพลงปกตินะครับไม่ว่าจะเป็น Apple Music นะครับหรือว่าจะเป็น Spotify หรือไฟล์ที่เป็น Tidal ปกตินะครับที่ไม่ใช่ตัว Master เนี่ยนะฮะมันจะขึ้นเป็นไฟสีเขียว นี่นะครับจะเป็นไฟสีเขียวแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นไฟล์ที่เป็น MQA นะฮะ มันก็จะเปลี่ยนนะครับเป็นสีม่วงนี่เห็นไหม โอ้โห น่าประทับใจมากนะครับ รอบนี้เนี่ยทาง iBasso เขาสามารถถอด MQA ได้แล้วทำให้การใช้งานในชีวิตประจำวันของผมเนี่ยสะดวกมากขึ้นนะครับ เรียกได้ว่าอย่างน้อยเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าเราเล่น Tidal นะครับ เราก็ควรที่แบบมี DAC Amp ที่มันถอด MQA ได้หน่อยนะ เพื่อให้มันรู้สึกว่า เอ้ย มันได้อรรถรสในการฟังที่มันเต็มมากขึ้นนะครับ ได้คือแบบฟังแบบ full spec ของเขาอะนะฮะ มา เดี๋ยวผมขอลองฟังเปรียบเทียบกันก่อนดีกว่านะครับ ว่าตัว DC 03 กับ 05 เนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงนะฮะ ชึบ ผมฟัง DC 03 ก่อนดีกว่า จะได้รู้ว่าความแตกต่างของ 2 รุ่นนี้เป็นอย่างไรบ้าง เอาละครับหลังจากที่ได้ทำการทดลองฟังเปรียบเทียบไปนะครับโหต้องบอกว่าน้ำเสียงนี่แตกต่างกันแบบสิ้นเชิงเลยนะฮะตัว DC03 ก่อนนะครับสำหรับใครที่ใช้งาน DC03 อยู่เนี่ยนะฮะต้องบอกว่าในรุ่นนี้เนี่ยเนื้อเสียงของเขาเนี่ยนะครับมันจะค่อนข้างมีความหนักแน่น เนื้อเบสค่อนข้างหนานะครับแต่ว่ามันจะมีความติดขุ่นอยู่นิดๆนะครับบริเวณช่วงเสียงกลางแหลมนะครับมันอาจจะไม่ได้มีความเคลียร์แบบทอดตัวดีเท่าไหร่นะครับแต่มันมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่าไอ้ character แบบนี้มันฟังสนุกนะครับพวกเสียงกีตาร์นะครับมันก็จะดูสดๆหน่อยนะครับเวลาฟังแล้วมันดูคึกคักนะฮะแต่ พอมาฟังในรุ่นที่เป็น DC05 เนี่ยนะครับเพลงเดียวกันเลยนะ สิ่งแรกที่รู้สึกได้นะครับก็คือ volume เท่ากันนะครับแต่ว่าตัว DC05 เนี่ยให้กำลังขับที่สูงกว่านะฮะ ต้องบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยมีการเพิ่มนะฮะในเรื่องของภาคขยายมานะครับให้มันสามารถขับหูฟังได้ดีขึ้น นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใน volume เท่ากันเนี่ยตัว DC05 เนี่ยให้เสียงที่ดังกว่านะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของโทนเสียงนะครับสิ่งแรกนะครับที่ผมรู้สึกได้นะครับของตัว DC05 เนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับ DC03 สิ่งแรกคือเวทีเสียงครับเวทีเสียงของ DC05 เนี่ยจะมีความกว้างกว่านะครับเสียงชิ้นดนตรีจากทางซ้ายทางขวานะครับที่ผมฟังเพลงเมื่อสักครู่เนี่ยเสียงกีตาร์จากทางซ้ายทางขวาเนี่ยพอมันไกลออกไปปุ๊บนะฮะช่องไฟของชิ้นดนตรีต่างๆเนี่ยนะครับมันก็จะดูแบบห่างกันมากขึ้นนะครับอันนี้ทำให้รู้สึกได้ว่า เวทีกับมิติเนี่ยมันดูโปร่งขึ้นนะครับทำให้ฟังแล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยรกรุงรังนะครับเวลาฟังเพลงที่แบบมีเครื่องดนตรีเยอะๆแบบนี้มันสามารถแยกชิ้นได้ดีขึ้นนะฮะ ต่อมาก็คือในเรื่องของเบสนะครับเบสเนี่ยตัว DC05 เนี่ยเนื้อเบสของเขาเนี่ยเมื่อเทียบกับ DC03 แล้วถือว่าใกล้เคียงนะครับมีเนื้อเบสที่ความหนาใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าขนาดของตัวเบสนะครับตัว DC05 เนี่ยจะดูเล็กกว่าเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยเท่านั้นนะครับเพียงแต่ว่า เรื่อง Impact นะครับเสียงฟาดกลอง เสียงกระเดื่องนะครับตอนเหยียบลงไปที่มีแรงปะทะเนี่ยตัว DC05 เนี่ยให้ Impact ที่ชัดกว่านะครับเวลาฟังแล้วรู้สึกว่ามันได้ยินเสียงพวกกระเดื่องอะไรพวกนี้ได้แน่นกว่า แล้วก็รวมถึงนะครับ speed ของการเก็บตัวของเบสเนี่ย DC05 เบสจะเก็บตัวไวกว่าอีกเล็กน้อยนะครับผม ส่วน ย่านเสียงที่เป็นเสียงกลางแหลมบ้างนะครับ กลางแหลมก็จะให้รายละเอียดของเสียงที่ดูชัดขึ้นนะฮะมีรายละเอียดในช่วงของพวกลายกีตาร์พวกเครื่องสายต่างๆนะครับ ฟังแล้วมันจะรู้สึกว่า มันดูชัดเจนนะครับ image ของเขามันดูใหญ่ขึ้น ตรงนี้เนี่ยถือว่ามีการอัปเกรดขึ้นมาพอสมควรนะครับ ในเรื่องของเสียงร้องเองก็ตามนะครับ เสียงร้องของตัว DC05 เนี่ยต้องบอกว่ามีความ เขาเรียก กระจ่างกว่านะครับ น้ำเสียงจะมีความกระจ่างเคลียร์เปิดเผยกว่า ในขณะที่ตัว DC03 เนี่ยพอฟังเพลงที่เป็นเสียงร้องแล้วนะครับ ก็จะออกโทนที่เป็น ติดอุ่นนิดๆนะครับ เนื้อเสียงจะเข้มๆหน่อย ตำแหน่งของเสียงร้องของทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ จะนำหน้าชิ้นดนตรีอยู่เล็กน้อยนะครับผม ส่วนย่านเสียงปลายแหลมนะครับ พวกเสียงฉาบแฉ snare ต่างๆนะครับ เวลาที่ตีลงไปเนี่ยประกายเสียงของตัว DC03 เนี่ยนะครับ มันจะมีความหนากว่า แล้วก็ให้ขอบเสียงที่ดูคมกว่าเล็กน้อยนะครับ แต่ในขณะที่ DC05 เนี่ยจังหวะการทอดตัวของเสียงปลายแหลมของเขาเนี่ยมันจะทอดตัวได้ยาวกว่านะครับ ลากไปได้ไกลขึ้นอีกหน่อยนะฮะ และปลายเสียงเนี่ยจะมีความละเอียดละออเป็นเม็ดๆมากกว่านะครับ เรียกได้ว่าทั้ง 2 ตัวนี้นะครับมี character เสียงที่แตกต่างกันพอสมควรนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่ใช้งานตัว DC03 อยู่นะครับแล้วอยากจะอัปเกรดขึ้นมาเป็นตัว DC05 เนี่ยผมมองว่า เป็นตัวที่คุ้มค่ามากๆนะครับ เพราะนอกจากจะได้กำลังขับที่เพิ่มขึ้นแล้วนะครับ จะได้ในส่วนของเวทีเสียงที่กว้างขึ้นนะครับ รายละเอียดต่างๆ ดูชัดเจนขึ้นนะครับ แล้วก็มีการโฟกัสเสียงที่ดีนะฮะ ส่วนในเรื่องของไฟล์เพลงนะครับ ก็จะได้เปรียบด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องเล่นไฟล์ MQA นะครับ ตัวนี้ก็สามารถเป็นตัว MQA Renderer ได้แล้วนะครับ ในรุ่นนี้ก็เรียกได้ว่าตามยุคตามสมัยกับเขาสักทีนะครับสำหรับตัว iBasso นะครับสำหรับตัว iBasso DC05 นี้นะครับ แน่นอนว่าเดี๋ยวจะมี demo ให้ผู้ชมนะครับ ได้ลองฟังครบทุกสาขานะครับ ท่านใดที่สะดวกสาขาไหนเดี๋ยวลองแวะไปได้เลยนะฮะส่วนสินค้านะครับมีเข้ามาพร้อมจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในราคา 2,590 บาทนะครับแพงขึ้นจากเดิมอีกเล็กน้อยนะฮะ เรียกได้ว่าเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆนะครับ ใครที่มองหา DAC Amp นะครับพกพาตัวเล็กๆนะครับ เอาไว้ใช้งานอยู่แล้วก็ตัว iBasso เนี่ยผมมองว่าเป็นตัวที่คุณภาพเสียงดีคุ้มราคา แล้วก็สเปคจัดเต็มมากๆเช่นกันนะฮะหากท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกแวะเข้ามาที่หน้าร้านแล้วก็สามารถสั่งซื้อได้ทางออนไลน์เช่นเดิมนะครับผมทั้งทางเว็บไซต์munkonggadget.com และ Shopee มั่นคง Gadget ครับ หรือถ้าคุณผู้ชมนะครับ จะใช้งานกับ iPhone ก็อย่าลืมนะฮะตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้ด้วยนะครับของ All Direct นะครับที่ชื่อว่า L ทับ C นะตัวนี้เนี่ย890 บาทนะครับเอาไปใช้งานเชื่อมต่อกับตัว DAC Amp ที่เป็นหางหนู USB-C ได้นะครับเปลี่ยนเข้าเป็น Lightning นะฮะ โอเคนะครับผมวันนี้มาแนะนำเปรียบเทียบกันนะครับในส่วนของตัว DC 03 กับ 05 รุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับต้องบอกว่ามีความน่าใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับคุณภาพเสียงดีขึ้นและราคาที่แพงขึ้นอีกเล็กน้อยเนี่ยแต่ได้อะไรที่เพิ่มเติมมาเยอะแยะมากมายนะครับต้องบอกว่าคุ้มค่าจริงๆนะฮะวันนี้ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ